สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีก่อนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ วันนี้เอ๋เรือนทอก็มีโอกาสได้มาเผยแผ่บารมีของหลวงปู่ศิลานะคะ ตอนนี้ยังมีแบ่งอยู่นะคะสำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการแรกเลยเนาะเพื่อไม่ให้คลิปยาวจนเกินไปนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจจะบูชาวัตถุมงคล สามารถสแกน QR Code ID Line ตรงนี้ได้เลยนะคะ แคปหน้าจอไปแล้วก็ไปเพิ่มเพื่อนนะคะ ไปเพิ่มเพื่อนช่องเอ๋เรือนทอได้เลยนะคะ ชื่อไลน์จะชื่อสุรัตน์นะคะ แล้วก็พี่ๆท่านใดที่จะ โอนยอดนะคะ ก็สามารถโอนได้ที่ QR Code นี้ได้เลยนะคะ หรือติดต่อกับเอทางไลน์เนาะติดต่อกับเอทางไลน์ใครที่ไม่มีไลน์ไม่ได้เล่นไลน์ก็โทรติดต่อโดยตรงนะคะ ที่เบอร์ 0924360245 นะคะ รายการนี้นะคะ รายการนี้เป็นกำไลหยกนะคะกำไล น้ำเต้านะคะน้ำเต้าหินหยกนะคะ แล้วก็มียันแก้วสารพัดนึกของหลวงปู่ศิลานะคะ รายการนี้แบ่งที่ 300 บาทนะคะ 300 บาท จะมีค่าจัดส่งครั้งละนะคะครั้งละ 50 บาทเท่านั้นเนาะ รายการนี้เป็น ตะกรุดนะคะ ตะกรุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูมีมาแบ่งอีกแล้วนะคะ ตะกรุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูมีถามหากันมาเยอะนะคะ แต่ว่า จะนานๆได้มานะคะ นานๆได้มาแบ่งเนาะ ตะกรุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ ชื่อก็ดี รายการนี้นะคะ รายการนี้เอาไปที่390 บาทนะคะ390 บาทเท่านั้น แล้วก็รายการต่อไปเป็นกำไลเหล็กไหล เป็นกำไลเหล็กไหลนะคะ รายการนี้มี ยันนะคะ มียัน แก้วสารพัดนึกนะคะ ยันแก้วสารพัดนึก ไฟสะท้อนน่าดูเลย <laughs> มียันแก้วสารพัดนึกแล้วก็นี่นะคะ ยันเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ ไอ้ขาวๆข้างบนกลมๆนะคะ ไม่ใช่ยันเนาะเขาจะเป็นไฟจะสะท้อน แล้วก็จะมีรันเลขนะคะ จะมีรันเลข มีรันเลขทุกเส้นเลยนะคะ กำไลเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลาเนาะ เห็นไหมคะเขาจะมียัน แล้วก็มีโค้ดหมื่นหิน โค้ดหมื่นหินตรงนี้ กำลังพยายามหา เม็ดนี้นะคะที่รันเลข 14095 นะคะ 14095 รายการนี้แบ่งบูชาที่350 บาท 350 บาทเท่านั้น แล้วก็รายการต่อไปนะคะเป็นกำไลเหล็กไหลเหมือนกันนะคะแต่ว่า รายการนี้มีพิเศษตรงที่ ปีเสียนะคะ ปีเสียเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิร่างกายของเรานะคะ แล้วก็มีโค้ดรวยอยู่ตรงเม็ดกลางนี้ มีโค้ดรวยนะคะโค้ดรวย แบบนี้นะคะ ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะเห็นไหมคะ ตอนแรกเขาจะเป็นสีออกสีน้ำเงินตอนนี้ออกสีม่วงแล้วนะคะแล้วเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีฟ้าสีเขียวนะคะตามอุณหภูมิ เนาะรายการนี้แบ่งที่350 บาทนะคะ350 บาทเท่านั้น รายการต่อไป รายการนี้ยังมีแบ่งอยู่นะคะยังมีแบ่งอยู่เนาะเป็น กำไลข้อมือตะกรุดนะคะกำไลข้อมือตะกรุดรุ่งเรืองเฟื่องฟู นะคะรายการนี้เป็นตะกรุดรุ่งเรืองเฟื่องฟู แบ่งที่300 บาทนะคะ300 บาทเท่านั้น เอมีทวดนะหลวงปู่ทวดนะคะรุ่นหลวงปู่ทวดรุ่นเหนือดวงนะคะของหลวงปู่ศิลาเห็นไหมคะ ของหลวงปู่ศิลานะคะเป็นปู่ทวดเหนือดวง รายการนี้ ประกันแท้ให้นะคะของหลวงปู่ศิลาประกันแท้ให้ทุกรายการเลย นะคะ ตอกสอ มีรันเลข1180นะคะ1180เหนือดวง เนื้อทองฝาบาทแบ่งที่190 บาทนะคะ190 บาท แล้วก็ เนื้อทองแดง แบ่งไปในราคาเดียวกันเลยนะคะเนื้อทองแดงปกติแล้วเนี่ยเนื้อทองฝาบาทจะได้มาราคาสูงกว่านะคะแต่ เอาราคาง่ายๆเลยจะได้จำง่ายเนาะ190 บาทโค้ด1900นะคะ1900ประกันแท้ให้ทุกรายการนะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ เป็นรุ่นเหนือดวงของหลวงปู่ศิลานะคะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยหลวงปู่ทวดรุ่นเหนือดวงหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะออกปี 67 รายการต่อไปนะคะรายการต่อไปเป็นพระพุทธชินราชรุ่นแรกนะคะเป็นพระพุทธชินราชรุ่นแรก ออกที่วัดโพสีสะอาดนะคะ วัดโพสีสะอาด รายการนี้โอ้โหสวยงามมาก เป็นรายการที่ 84 เนื้อทองแดงผิวรุ้งนะคะพื้นฟ้าขอบแดงลงยาจีวร เห็นไหมคะ พระพุทธชินราช เห็นไหมคะสวยงามมากเลยพี่ รายการนี้นะคะรายการนี้320 บาทนะคะ320 บาทเท่านั้นนะคะเอมีแบบลุ้นเนื้อนะคะลุ้นเนื้อ มีลุ้นเนื้อมาแบ่งให้นะคะแบบซีลเดิมๆเลย ซีลเดิมๆเลยนะคะมี5กล่องเท่านั้น หรือใครจะเอากล่องที่เอเปิดแล้วก็ได้นะคะมีลุ้นเนื้อ ลุ้นเนื้อลุ้นรายการนะคะ320 บาท ใครที่สนใจจะบูชานะคะก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ 0924360245 นะคะ วันนี้เอขออนุญาตลงไลฟ์ไปก่อนเนาะ ปีใหม่นี้นะคะปีใหม่นี้ขอให้ศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ศิลาทุกๆท่านเลยนะคะประสบพบเจอแต่ โชคดี มีชัยนะคะขอให้เจอแต่ความโชคดีมีชัยนะคะรวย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 สำหรับปี 2525 ที่จะมาถึงนี้นะคะอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร แล้วก็อย่าลืมหมั่นหาหมั่นทำหมั่นทานตามคำของหลวงปู่ศิลาด้วยนะคะเอเรือนทอขออนุญาตลงไลฟ์ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ